วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พม.จังหวัดอ่างทอง ได้จัดโครงการ พม. โมบายปันสุขสู่ชุมชน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน พม.จะตามไปเยี่ยม ณ ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตำบลไผ่ดำพัฒนา อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานโครงการ พร้อมด้วย นางปิติมา รักพานิชมณี ประธานแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยประชาชน ชาวตำบลไผ่ดำพัฒนาเข้าร่วมในพิธี โดยนางวาสนาทองจันทร์ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง รายงานวัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน แล้วก็เป็นกำลังใจรวมทั้งรับฟังปัญหาให้ประชาชนอีกประการหนึ่งก็คือต้องการให้ประชาชนในตำบลไผ่ดำได้รู้จักกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มากขึ้น
ต่อมานายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง กล่าวให้กำลังใจ และเน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา
วิเศษชัยชาญนะครับ ท่าน นายกเหล่ากาชาด ในฐานะเรียนเมืองท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยของจังหวัดอ่างทองและคณะ ท่านหัวหน้าส่วน
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง รับมอบของเพื่อเติมลงในตู้พม.ปันสุข
ครับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลไผ่ดำพัฒนาครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพ ประธานกรรมการบริษัทไผ่สิงห์ทองจำกัดครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เอาประมาณได้
ไปร่วม กับท่านผู้ว่าด้านท่านนายกเหล่ากาชาด
ไม่ได้ค่ะไม่เป็นไร หลวงพ่อไม่ต้องก้ม
ไปกราบนิมนต์ครับท่านพระครูสุพัฒน์เกียรติสุนทรครับเจ้าอาวาสวัดม่วงเจ้าคณะตำบลหัวตะพานครับขอได้กรุณา ได้เติมตู้ปันสุขครับกราบนิมนต์หลวงพ่อด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง มอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคให้กับประชาชนจำนวน เจ็ดสิบ ครัวเรือน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ทำการปล่อยขบวน พม.โมบายปันสุขสู่ชุมชน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน พม.จะตามไปเยี่ยม พร้อมทั้งร่วมเดินทางไปมอบกระเช้าของขวัญ ที่นอนลม ผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่ ให้คุณยายสว่าง อายุ แปดสิบสาม ปี
สวัสดีครับ ครับผมผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะนี่ท่านนายกเหล่ากาชาด
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
นะฮะ
ลูกหลานดูแลดีไหมคะ
ยังนั่นนะแต่ว่า กินข้าวได้ไหม กินได้นะ
แต่เมื่อเช้าทานอะไร เมื่อเช้ากินอะไร